โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้กับเพื่อนๆด้วย เดี๋ยววันนี้จะมาลองดู skin ใหม่เนาะที่มันก็ได้จากการเล่นภารกิจเนาะก็จะแจกฟรี ก็คือ skin ของ Mina นี้ ก็เป็น skin ที่ออกมาค่อนข้างเท่เลยนะ ก็เข้าไปดูในเกมกันดีกว่าเนาะ ก็เราอาจจะเล่นไม่เก่งมากก็ต้องขอโทษด้วยนะ <laughs> โอเค ถ้างั้นพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมแล้วเนาะ <laughs> ก็ ลืมแล้วเล่นยังไง <laughs> อัพอันนี้ไปก่อน ซื้อรองเท้ามาก่อนแล้วกัน โอ้ อันนี้หมุนหนอ กับอันนี้ อันไหนดี น่าจะเอาซินมา <laughs> เออใช่ น่าเอาซินมา เพราะมีคนเล่นดีแลกเนาะ แล้วก็เราเล่น Mina เกมหน้า เกมหน้า โอเค เจอกันเกมหน้านะทุกคน หรือเปล่า จะได้เจอกันหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะ ดูตานี้ก่อนว่าโอเคไหม เฮ้ย นี่เลย ชุบปึ๊ก นี่ เอ้า โอ้ย ไฮยาเตะ แต่ไฮยาเตะอันตรายอะ ชุบ ชุบ เอ โอเค โอ้ย โอ้ย โดนแกะ มึนตึ๊บ โอ้ย เกี่ยว เกี่ยว เอ้า พอเกี่ยวเราแครี่เข้าไป โอเค ช่างมันเถอะ จังหวะไม่ดีเลยฮะ จังหวะเข้าไม่ดี อ๋อ ไฮยา โอ้ แต่ไฮยาหลบเก่งอะ support ฝั่งนั้นไปไหนนี่ ฮึบ ฮึบ นี่เน่ นี่เน่ skill มันเหมือนเดิมหรือเปล่า เรา อันนี้ไม่แน่ใจนะ น่าจะเหมือนเดิมปะ โอ้ เอา คิดว่าจะลาด อุตส่าห์ให้ลาด โอเค อึ๊บ ชึบ น่า skill น่าจะเหมือนเดิมเนาะ เหมือนเปลี่ยนแค่ชุดเนาะ ก็สวยดีนะสำหรับ skin นี้ เราว่า costume อันนี้ค่อนข้างโอเคแหละ เท่อยู่ เท่อยู่ ทุกคนอย่าลืมไปรับนะ มันฟรี อย่าลืมนะ อือฮึ อุ้ย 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 ดีแหละ อุ้ย แต่ว่าดูจากสกอร์แล้ว จะไหวไหมเนี่ย เอ้ย เอ้ย ก็ว่าอยู่เห็น นี่เนี่ย โอ้ ดีแลก ดีแลก โอ้โห ดีแลกเรากับดีแลกเขา โอ้ เวลาใช้ skill เรามึนมากเลย ไม่รู้ว่าลูกไหนของใคร หลบไม่ถูกเลย มึน ว้าวอุ้ย นั่น เอาเว้ยเฮ้ยนี่เนี่ย เอาอู้เจ็บเจ็บมา วันนี้เนี่ยอุ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โหอีกนิดเดียวเองโอ้โห carry เรา สุดจริงๆ เออ อ้าวดีแหละคิดว่าจะเข้าโอ้โหเราไม่รอดแน่นอน โอ้ยแล้วนี่บอลของใครกันได้ไหม อ้าวกันไม่ได้ <laughs> อ้าว เละเลย โอ้โหสกอร์ ทำอยู่สิโอ้ทำไมคนชอบเอาไม่รู้หลังๆเหมือนเห็นเอาคนเอาไวโอไปป่าบ่อยๆไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่มันเป็น carry แต่ก็แล้วแต่ก็โอเคแหละ แต่เกมนี้น่าจะ ไม่รู้จะไหวเปล่า มาแล้วเรามาแล้ว carry โอ้โห carry ลากะจะลาเดี๋ยวลาไม่ได้โอ้โห โอ้ เกมนี้ใครก็ได้แบกทีไม่ไหวแล้ว หลังจะหัก นี่แน่ นี่แน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บนะ ออกรองเท้าก็ลดสถานะแล้วกัน โอ้ยต้องกลัวแจกมากเลยอ่ะ โอ้โห carry ขยันยิงจริงรี อย่านะอย่านะ โอ้แต่ก็ชอบแล้วเนี่ย skin นี้ก็โอเคนะ อุ้ย โอ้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  ที่แรกมาเราตกใจเลย เอาเกาะไฟแล้วกันเนาะ เอ๊ ยังไงต่อ ฮึบ อุ้ยเฮ้ยโอ้โหซูก้าเราว่าซูก้าน่ากลัวเนี่ยเกมนี้อู้นิดนึงนิดเดียวช่วยหน่อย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 โอ้โห carry ยิงพลาด โอ้ โอ้ยเสียดายจังหวะมากเมื่อกี้จังหวะดีมากเลยอะแล้วดู ulti เราหมดแล้วด้วย เสียดายแล้วเมื่อกี้บอลใครนี่บอลไฟนู่นไฟเรา เฮ้ยเฮ้ยเข้าสิเข้าเข้าโอ้โหไม่มีใครเข้าเลย <laughs> สละชีพก็ได้ <laughs> แล้วคือโดนดีแลกมา2รอบแล้วโดนท่า ulti ด้วยโอ้ยเนาะชีวิต เอาไหม นี่นี่ โอ้โห อันนี้ฝั่งนั้นก็เล่นดีเชียว โอ้โหฟอร์เรนฝั่งเราสุดมาก <laughs> เห็นอนาคตทีม <laughs> เอาไงดีซูก้านำอ่ะ <laughs> โอ้ยโอ้โหแล้วดู โอ้โห2 รุม 1ด้วยนะแพ้ ลืมออกของโรมใช่ <laughs> อ้าวเราเล่นมาสักพักแล้วอ่ะโอ้แล้วนี่ใช้เอานี่ใช้เซ็ต ดีนะ เราก็ลืมว่าเราเล่นโรมนี่นะ อะไร นี่ เนี่ยโอ้โหฉันต้องการป้อมคนเดียวเหรอเนี่ย ไม่รอดแน่เลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยอลิสโอ้โห ขนาดอลิสเรายังกลัวเลยโหยขอตัวนึงโอเค ดีแลกมาช่วยปะ มาช่วยใช่ไหม มาอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบโดนหัวแล้ว ออกนี้แล้วกันจะลบสถานะน่าจะโอเค นี่เนี่ยอุ้ยเกือบแล้ว แค่นี้เราก็พยายามเนาะ <laughs> โอ้ยโอ้แครี่ถ้า ยิงไม่โดนนั่น เสียจังหวะมาก <laughs> ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหยิงนกให้โดนนะ สุดมากคุณแครี่ โอ้โหฮายาฮายา ฮายาอย่าแกล้ง carry เราอย่างนี้ไม่ได้ โอเคโอเคดีแลกดันไปดันไป เรารอลากเข้ามาอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเคดีแลกทำดี อ้าวทีนี้เราจะดึงแล้วนะไม่มีใครตามมานะโอ้โห carry โอ้เล็ง ไม่เป็นไร เอาไหมเอาไหมเอาไหม ยาย ปกติดึงแล้วก็หมุนเลยใช่ไหม เราเล่นถูกใช่ไหม โอ้โห carry ถ้ายิงไม่โดนอีกนะ โอ้ carry เจริญเราสละชีพ <laughs> เอ้ย ไวโอสู้ๆไวโอสู้ๆไวโอแกเป็นป่านะเนี่ยไวโอทำดีมาก โอ้โหเกมโอ้มีแต่กายภาพแพ้ โอเคเดี๋ยวออกเกาะไอ้นี่ให้เสร็จกันเกาะไฟให้เสร็จกันแล้วกัน ต้องเป็นอย่างๆไป <laughs> โอ้ยนอโอ้โหสภาพลุมด้วยนะ เก็บคิวได้โหจะไปช่วยทันไหมเนี่ยกว่าจะวิ่งถึง แต่เมื่อกี้เอฟเฟกต์วิ่งก็เข้ากับตัวนี้ดูนะ เฮ้ย มาสิมาสิไม่มีใครมาได้ โอ้โห <laughs> โอ้ยนอชีวิต รับบทโลมก็อย่างนี้แหละเนาะ นะ ชิ้นต่อไปแล้วนะโหไม่มีใครกันป้อมเลย <laughs> โอ้ยนอชีวิต อะไร ท้อ <laughs> ท้อเหมือนกัน โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย4 Q4 ฝั่ง Q13 โอ้โห โอ้โอ้โอ้อ้าว แครี่ โอ้ น่ะแล้วลุม3ลุม1แล้วดูไปเอาดากันหมดไม่มีใครกันป้อมเลยโหพ่อคุณ ต้องฝ่ายเราต้องปล่อยป้อมล่างแฮะแล้วดูเลยเราคิวใครไม่ได้เลยแล้วก็ช่วยใครไม่ได้ด้วย <laughs> โอ้โหซูก้าก็เมามัน แค่ปล่อยไป ไม่เอาละ ไม่มีใครช่วยเลยแล้วดูตีระยะใกล้มีแต่ฝั่งไหนไม่ตีระยะใกล้โอ้ชีวิต เหนื่อยแท้แต่สนุกดีปะ นี่แน่ อยู่กลางกันหมดดี โอ้โหจะไปทันไหมเนี่ยอายวิ่ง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 โอ้โหไม่ทัน อย่างน้อยฟอร์เรนก็รอด มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย มาช่วยกันหน่อย เอาดีแลกไปนี่มานี่ช่วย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 กันนะนิดนึงนิดนึงเอง ในที่สุดแคลรี่ก็ยิงโดน โอ้ ลุ้น ลุ้นกับแครี่ เดี๋ยวฉันจะกัน dark ให้ โอ้โหไม่น่ากันได้โอ้มาสิเอาโอซูก้า ซูก้าเล่นโหดเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยแครี่เราเริ่มยิงโดนเริ่มมีความหวังในทีม มา ช่วยกันช่วยกันอ้าวหนีกันหมด มาสิมาเดี๋ยวไอ้นี่ให้เดี๋ยวเปิดให้ตามนะ ตามนะตามดิอ้าวไปไหนกัน มานี่มานี่มานี่ เร็วเร็วเร็วเข้ามาสิเข้ามาอ้าวโอ้โหทีนี้ดีแลกจะแบบอันติไม่เป็นไร โอ้โหแครี่เรา นักแม่นปืน <laughs> อุ้ย นี่เนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหซูก้าอีกแล้วซูก้าซูก้าอย่านะไม่โดนตันนะโอเคโอเคโอเคฟอร์เรนมาสิมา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 นี่เนี่ยปาดเขาให้ โอ้โหจะดึงได้ไหมเนี่ยความเร็วโอ้โหไม่ทันไม่ทัน พอกันด้วยกันหน่อยกันหน่อยโอเคเดี๋ยวน่าจะถ้ามีคันกันเราน่าจะต่อได้ ตีเลยตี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  โอ้โหโอ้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  อีกนิดนึงไวโอทำดี โอเค ฝั่งนั้นน่าจะเริ่มกลัวเราแล้วนะรู้สึกว่าเริ่มห่างๆนี่แน่เฮ้ยได้คิวแล้วเย้ เย้ เอา โอ้โอ้โอ้ ซูก้าไม่กล้าหือกับเราสิแต่เราไม่มีอันตีนะ แล้ว carry เรานักแม่นปืนแล้ว เฮ้ยโอ๊ยลืมไปไม่มี ulti อุ้ยขอโทษว้าโอ้ความผิดเราเองอันเนี้ย ลืมคิดว่ามี ulti โอ้เศร้า ไม่เป็นไรหรอเราได้ป้อมแล้วขอโทษสำหรับ carry เราซับไม่ดีเลยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอามังกรกันแฮะ เห็นไหมอ้าวฟอร์เรนเสียแผนหมด <laughs> ว่าจะดักซะหน่อยเดดแคมเดดแคม มา เข้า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  ออกนี่แล้วกัน อ้าวฟอร์เรนห้าวเหรอห้าวเหรอ เก่งดีแลกดี ทำงานดี CEO กับเลขา เยี่ยม อ้าว รอด้วยโอ้โหฟอร์เรนห้าวเกิน โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว อ้า มาโอ้โห ไม่ยอมน่าจะพอมีความหวังอยู่ เมื่อกี้เห็นซูก้า อันติเราเกือบพร้อมละ ซูก้าแถวนี้ปะอ๋อไปนู่นละไม่ทันละ วิ่งช้าไปหน่อยขอโทษโอ้ยหุยหุยหุยเราไปช่วยดีแลกเดี๋ยวเรารู้สึกว่าช่วยดีแลกน่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับเกมนี้นะ เงา ไม่อยู่แล้วมั้งเนี่ยไหนดูในพุ่มเปล่า ไม่มี โอเคนี่เมื่อกี้ให้อยู่ในพุ่มนะอันติแน่นอน เอาแย่งมังกรโอ้ย ไวโอเอาไปเลยไวโอไปเลย ดี โอเค โอ้ยสูสีชะมัดเลยเกมนี้ลุ้นแต่ว่าคิวเรายังตามเขาอยู่เลยอ่ะโอ้โหนอ โอ้ยโอ้ยโอ้ให้ยาเตะ อ้าวมาสิมาเข้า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 มาดีไวโอทำดี มาดิอ้าวไม่ตามกันมาแล้ว โอ้ยคิดว่าจะไม่มีใครตามมา <laughs> นี่เนี่ยโอ้ยมันนี่โอ้ยขอโทษไม่ทัน นะไม่ทันจริงจัง มานี่มานี่เรามีความแค้นต้องชำระกันนายมานี่ดีแหละ โอ้ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว โอ้ย นะ ฮายาเตะฮะ มาดิมาดิเอาดิเอาดิเอาเลยเอาเลยตีตีตีกัน ดี ดีแหลกร้านดีเก่งดีชอบ อย่างน้อยถ้า carry เราลาดเก่งก็ยังดีนะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นหนึ่งตัว นี่อุ้ย มาเยอะจัง เอาไม่มา ไอ้นี่เนี่ย ปาดไป โอ้โห อยากปาดสักรอบจังเลย เออ สู้อ่ะ สู้ ปาดสักรอบ ไปไปไปดีแลก โอ้ ไอ้มา มาตี้ มาตี้ ไม่ช่วยกันละ เร็ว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 ไปแล้ว โอ้ย ฝั่งนั้นมันเคลื่อนที่เร็วอ่ะ ไม่ทันน่ะ โอ้ย นี่ที่จริงจบเกมได้เลยไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ย อลิส ไม่ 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 ติดเกมไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ นี่ไม่ได้นะ ไม่ได้ อ้าว โทษครับ เย่ จบแล้ว เย่ โอ้ คิดว่าจะแพ้ตอนแรก โอ้ ชนะก็ยังดี เฮ้ย เดี๋ยวดูซิ ดีแลกได้ ก็ไม่แปลกหรอก ก็เขาก็ลาดโอเคนะ
Did the world nurture magic?
นะ ต่อ
Did magic create the world?
อือหือ ชุบ อือหือ ก็ MVP ไม่แปลก หรือเราต้องไปหาลองเล่นไวโอป่าดีไหม จะโดนว่าไหมเนี่ย ไม่ได้เมนขนาดนั้น อือหือ โอ้โห ดีแลกเข้าทีมไฟ 81 ครั้ง ไม่แปลกที่จะ MVP โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปนี้ คิดง่ายยังไงบ้างกับสกินใหม่ของ Mina อันนี้ โอเค ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปกับเพื่อนๆด้วย สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะ ขอบคุณครับ